รีวิวนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ เมืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับผมกับ สี่ล้อกลางนะครับผม สี่ เจ บี หนึ่ง นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างก็คือเครื่องแปดแปดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูงานทินทินยกหัวยกหัวหน่อย มาดูรอบรอบคันก่อนนะครับ ก็เป็นเครื่องเทอร์โบตั้งแต่กำเนิดนะครับรุ่นนี้ ก็จัดโบใหม่นะครับผม จัดโบใหม่เดินท่อใหม่นะครับ นะ ก็จัดระบบให้สวยๆอย่างนี้นะครับผม เพิ่งเสร็จไปหมาดๆนะครับผมก็จัดระบบให้ใหม่นะครับเดินท่อให้ใหม่นะครับผมปิดระบบต่างๆนะครับผมมีเกจแยกตรงนี้ด้วยนะครับผม ส่วนท่อไอเสียโอ้ยเดี๋ยวช่างพาเข้าไปดูนะครับผม ท่อไอเสียก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเนี่ยให้ใหม่หมดเลย ก็เป็นแบบสปริงดึงไว้นะครับผมเวลาถอดถอดถอดง่ายนะครับผม อ่าทั้งลำนะครับผม โอ้ย อ่าอ่าด้านล่างนะครับ นะ ก็จัดระบบให้ใหม่ครับระบบไหนไม่ได้ใช้ก็ถอดนะครับผมติดตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับผม จัดให้สวยๆนะครับผมตามสไตล์ช่างบิ๊กเทอร์โบ เอาเร่งเครื่องโคตรเร่งเครื่องหน่อย อันนี้มาฟังเสียงตอนเบิ้ลหน่อยนะครับผม โอเคครับเสียงประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับดูนะครับ ล็อกก่อน นะไปลองนะครับผม นี่ท่อยาวนะครับผม ท่อยาว โอ้ยยืนไม่อยู่แล้ว โอ้โห สเต็ปนี้แรงแน่นอนครับผม กับสายแตกนะครับผม ก็ยิ่งใหญ่ยิ่งหอนดังนะครับผม นะ เสียงด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้โหทิวทัศน์บ้านเขาสวยนะครับผม นะ พุ่งกว่าเทอร์โบเดิมแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลย นะเสียง อ้าว ก็ประมาณนี้นะครับผม รีวิวคร่าวๆนะครับคร่าวๆครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ที่เมืองมุกดาหารครับ นี่รถเบายังขนาดนี้ครับถ้ารถหนักหอนดังลั่นกว่านี้แน่นอนนะครับ โอเคครับก็ส่งงานนะครับผมกับเครื่องแปดแปดนะครับผม ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับขอบคุณครับผม